ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ แห่คอมเมนต์กันสนั่น หลังสงสัยสาวไทยคนนี้โดนเปลี่ยนตำแหน่ง แห่คอมเมนต์สนั่น หลังเห็นรายชื่อตบสาวไทย ลงแข่งวันนี้ ตกใจไพ่ลับคนนี้เปลี่ยนตำแหน่ง ความเคลื่อนไหวของวอลเลย์บอลหญิงไทย ก่อนณประเดิมศึกวอลเลย์เนชั่นลีก 2022 สัปดาห์ที่ 2 ณ ประเทศฟิลิปปินส์ด้วยการพบกับแคนาดาวันที่ 14 มิถุนายน เวลา 14 นาฬิกา ล่าสุดในโลกออนไลน์ แฟนลูกยางไทยคอมเมนต์สนั่น หลังเห็นรายชื่อตบสาวไทย ในศึกเนชั่นลีก สนามที่ 2 โดยล่าสุดทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอล ได้มีการเผยบรรยากาศการถ่ายภาพของนักกีฬา นักตบสาวชาวไทย ที่ไปสมทบเพิ่มเติม 3 ราย กับกิจกรรมถ่ายภาพนักกีฬา ใช้ก่อนลงสนาม เพิ่มเติมจากนักกีฬาที่ไม่ได้ถ่ายภาพจากสนามแรก เป็นการถ่ายภาพประชาสัมพันธ์ศึก #VNL 2022 ซึ่งลูกยางสาวไทยทั้ง 3 รายคือ เอ ศิริมา มานากิจ ยู ณัฐพร สนิทกลาง และนุกนิก ณัฐนิชา ใจแสน ต่างสนุกสนานกับการถ่ายภาพในครั้งนี้ ซึ่งก่อนหน้าทีมตบสาวไทย ก็ได้รับการตรวจโควิด -19 ก่อนแข่งขัน จึงทราบผลอย่างเป็นทางการ ก่อนที่ตบสาวไทยจะลงสนาม แคนาดา 14 มิถุนายน 65 เวลา 14 นาฬิกา ทั้งนี้รายชื่อตบสาวทีมชาติไทย ในวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2022 สัปดาห์ที่ 2 เซตเตอร์ 1 พรพันธ์ เกิดปาด วงเล็บ C 2 ณัฐนิชาใจแสน 3 สิริมามานากิจ หัวเสาบีหลัง 4 ปิยนุช แป้นน้อย 5 พิมพิชยากกลำ 6 อัชราพรคงยศ 7 ชัชชุออน โมกศรี 8 ธนัชชาสุขสด 9 สิริภาพร จันวิสูตร บอลเร็ว 10 หัตถยาบำรุงสุข 11 แก้วกัลยา กุมุนทลา 12 ชิชากรบุญเลิศ ตัวรับอิสระ 13 สุภัทราไพโรจน์ 14 ณัฐพร สนิทกลาง คอมเมนต์แฟนๆลูกยาง หลังเห็นชื่อปิยนุช แป้นน้อย ในตำแหน่งหัวเสาบีหลัง หลายๆ คนก็สงสัยแล้วว่าปกติแล้วปิยนุช แป้นน้อย จะเล่นตัวรับอิสระ หรือจะเป็นแผนใหม่ไพ่ลับแล้วหนึ่งเอามาเสริมเกมรับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ